ผมเข้าวันเดียวกับที่ว่าคดีเอาขวานฟันพ่อ ที่มันบ้าบนซอยอะผมได้ยินเสียงมาว่าเฮ้ยคนไหนกุ้งพอทอวะ
อ๋อ อ่า
นั้นไอ้หมอน่ะ ปะทะกับไอ้แสน
อ่า
ไอ้แสนนี่คือแสนราชสีห์ทุกวันนี้นะ
อ๋อ
สมัยเรียนนะครับก็ก็รู้จักกันกับมาร์กเลยแหละ
อ่า
ย้ายวันเดียวกัน
มาร์คดิเลกนะ
มาดิเลกครับ
มาร์คดิเลกพระประแดงนะครับ
พระแดงนะครับ
อ่า
แต่ว่าเขาไม่เรียกกันมาอย่างนี้ครับเขาเรียกมาร์คบุรีสิ่งที่ผมไปเรียนรู้มาที่ได้จาก
อ๋อ
บุคคลที่ผ่านเข้ามาใน สิบสี่ ปีผมเนี่ยผมไปเจอพวกอย่างที่พูดว่าดาวดังไงครับ
อืม อ่า
ดาวดังแต่ละคนที่ว่าพูดกันขึ้นมาเนี่ย
อืมสวัสดีครับผมแทชชูฟาร์มมิโนเคสมุทรปราการนะครับเด็กพระประแดงอีกคนหนึ่งนะครับที่อยู่สายช่างแล้วเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ข้างในนะผม
สวัสดีครับผมชื่อกุ้งนะครับหรือกุ้งพอทอนะครับ
อ่าภูมิมอทอครับ
บ้านผม อยู่พระประแดงนะครับผมเป็นคนพระประแดงตั้งแต่เกิดนะครับก็ขอบคุณที่ให้เกียรติมาเล่ามาออกรายการนี้ครับผมก็จะพูดในสิ่งที่มีประโยชน์ดีกว่าครับ
อ่าที่เขาไปอยู่ข้างในมาอ่าโทษกี่ปีครับ
ตัดสินตัดสินตอนแรกตลอดครับ
ตลอดชีวิตเลยนะพี่
ตลอดชีวิตครับ อ่าแล้วก็ไป อุทธรณ์เหลือสิบเจ็ดปีครับ
อ๋อ
ครับก็คือตรงนั้นก็ถือว่าโชคยังดีอยู่ครับ
โชคดีนะพี่นะ
ครับ ก็ใครเชื่อไม่เชื่อไม่รู้ขอให้ศาลเชื่ออย่างเดียวครับ
อ่า
ยี่สิบแปดมีนาห้าศูนย์ครับ ไม่เคยลืมวันนี้
ปีห้าศูนย์นะยี่แปดมีนาห้าศูนย์นะ
ครับผม ครับเข้าไปก็ เป็นคนเดียวที่ว่าสมัยก่อนจะเป็นพวกปล้นฆ่าพวกอะไรต้องใส่ตัว
อ่าใช่ใช่
อ่าเขาเรียกตัวประจำอ่ะ
อ่า
ผมเข้าไปเนี่ยคือเขาก็เรียกเรือนจำสมุทรปราการครับ
เรือนจำของด่านนะ
ครับก่อนหน้าไม่กี่วันผมเพิ่งไปเยี่ยมรุ่นพี่ผมมาผมไปพอไปถึงเนี่ย อ่า มันจะเป็นห้องสองทับห้าตอนตอนนั้นปีนั้นเป็นสองทับห้านะครับแดนสองครับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
พอผมเข้าไปเสร็จเนี่ย ขาตวนคำว่าขาตวนเนี่ยมันต้องเตะตา
ใช่ อ่ามันเฟี้ยวเขาขาตัว
นะแล้ววันนั้นนะพม่าเยอะพี่คือว่าพม่าก็เยอะผมควรแล้ว
อ่า อ่าอ่า
พอเรานั่งเสร็จเนี่ยปุ๊บ ไอ้ ผมใช้คำแต่ผมไม่พูดชื่อกันแหละแต่ว่าครับมีหน้าอ่อนของคนน่ะเด้งมาเลย
อ่า อ๋อ
เด้งปุ๊บถามผมเลยว่า
อืม
เฮ้ยโดนคดีอะไรวะแบบว่าเหมือนกับเช็คอะ
อ๋อ ออกออกรูปแบบว่าจิโกะ
อ่าผมผมก็นั่งเฉยๆครับผมว่าบอกว่าอ๋อโดนหลายคดีครับ
<laughs> อ่า อ่า
อ่า มันบอกว่าแล้วทำไมอ่ะแบบ ปั่นเราอะภาษาเขาว่าปั่นเราเราก็เฉยๆครับแล้วก็มีเสียงตบมาตบมือตบมืออ่ามันจะเป็นห้องที่ต่อใช่ไหมครับอ่า
อ่าอาจจะปั่นอาจจะปั่นเรา อ๋อ
มีบุหรี่กองทิพย์สองตัว
อ่า
แล้วขนมซิงเอ่อขนมสิ่งแรกที่ผมกินผมไม่เคยลืมเลยครับคองแคงไอ้คองแคงกรอบอ่ะอ่าครับ
อ่า อ่าของแข็งนะอ่าของแข็งก่อข้างในของด่านจะมีของแข็งก่อสมัยก่อนนะ
อ่าครับคองแคงกรอบตบมาข้างๆห้องบอกว่าฝากให้กุ้งพอทอหน่อย
อ่า อ่า
แล้วก็ แล้วตอนนั้นพี่อั้นนะครับพี่อั้นผมเนี่ยครับแล้วเสร็จแล้วก็มีบุหรี่มา ต่อมาจะทำยังไงแล้วก็มีเสียงมาว่าเสียงถามว่าอ่าแล้วมึงจะเอาไว้ไหนวะ
อ่า อ่า อ่า
แต่ผมก็ตอบดีๆผมไม่ได้กวนตีนเขานะ
อ๋อเขาส่งขนมมาแล้วส่งบุหรี่ไปด้วย
อ่าผมบุหรี่มาสองตัวบอกไม่เป็นไรผมไปดูข้างล่างครับ
อ่า อืม
แล้วก็มีเสียงแบบว่าเฮ้ยมึงกวนตีนเหรอ
อ่า
อ่าแล้วผมก็เลยได้รู้จักกับจ่านบครั้งแรกที่จ่านบเนี่ยถ้าทำไม่ผิดอ่ะ
อ่าจ่านบ จ่านบนี่คือมานพในวันนะ
อ่าที่ก็ลุกขึ้นมาตรงกลางแล้วขอให้สองคนนั่นแหละ
อ่าอ่า
อ่าบอกว่าแล้วก็เสียงเพี้ยทีหนึ่งอ่ะผมเข้าวันเดียวกับที่ว่าคดีเอาขวานฟันพ่อ ที่มันบ้าบนซอยอ่ะแต่
อ๋อ ที่เป็นข่าวดังยุคนั้นนะนะ
ใช่ครับใช่ครับเข้าวันเดียวกันครับแล้วเสร็จแล้วคราวนี้ พี่ก็คิดว่าเจ็ดแปดคนผืนน่ะ
อืม
อ่าพอพอเตะเตะปุ๊บค่อยผมอ่าเรื่องของพวกมึงอ่าคราวนี้เขาให้มาสองผืนแล้วเขาหันมาบอกน้องตั้นว่า
อ๋อ
นอนตรงกลางเลย
อืม
เหี้ยพี่มึงมาด่ากู
อ๋อ
คำว่าพี่เนี้ย ทุกวันเนี้ย ผมถึงได้รู้ว่าพี่คนนี้คือใคร
อ่า
ผมได้ยินเสียงมาว่าเฮ้ยคนไหนกุ้งพอทอวะ
อ่า
อ่าแต่ว่าเราจะเข้าที่หลังนะขาเราข้างข้ามไปแล้วแล้วเราก็เลยชักออกก่อน
อ่า
ไอ้ตรงเราเราหันแล้วแล้วก็พูดดีๆกับเขาบอกว่าผมครับ
อืม
ผมเนี่ยกุ้งพอทอ
อ่ามามาถามเราว่าเฮ้ยใครกุ้งมอทอคือเขาจะมาตามงานใช่ไหม
แล้วเขา ครับ ใช่ครับ
มาตามงานเรื่องอ่าเด็กช่างข้างนอก
อ่าตอนหลังคุยกันคือเป็นเรื่องของน้องเขาครับน้องเขาอีกเรียนโรงเรียนหนึ่งครับ
อ๋อ อ่า
แล้วคราวนี้ผมก็ได้เจอคนคนนี้ก็คือกะทิทองสุข
อ่า อ๋อนี่ทองสุก
คือพี่กองกับแม่อ่า
อ่าพี่ก้อง
ผมอะตอนนั้นรู้แค่ว่า เขาเป็นคนคนเนี้ย
อ่า
แล้วอยู่ดีเขาก็เลยมาขอน้าเจตตอนนั้นเป็นน้าเจตดูแลโรงเลี้ยงขอน้องไปกินข้าวนอกน้าเจตก็ว่าให้เลยคือว่าตรงนี้เดี๋ยวมีปัญหาแน่นอน
อ่า อ่า อ่า
อ่าก็คือมันมีกลุ่มอื่นที่จะว่ากดผมด้วย
อ่า
อ่าแบบเป็นกลุ่มไม่ปากน้ำก็มีอ่าแล้วเสร็จแล้วก็คือพี่กองก็เลยพาไปกินข้าวที่บ้านพี่กองรู้เรื่องแล้วว่ามีคนปิดผมแน่นอน
อ๋อ อ่า อ่า
อ่าแล้วเขาก็เลยเดินมาช่วย
พี่กองนี่คือเด็กพระประแดง
ใช่ตอนนั้นว่าผมอ่ะคือช่วงวัยมันจะรอยต่อครับ
อ่า
คือสมัยเรียนน่ะเขาดังเขาเป็นบุคคลหนึ่งที่ดังเลย
อ่าอ่า
เราเรียนศิลปิน
อ๋อ
เขาได้ยินแค่ชื่อว่ากองศิลปินกองศิลปินออสอินน่ะดังอ่า
อ๋อ อ่าอ่า
แล้วก็บุคคลหลายๆคนอย่างพี่
อินธรรมระใช่ไหม
ใช่ครับผมเนี่ยออสอินนะครับ
อ่าอ๋ออินธรรมระนะ
แล้วก็นี้เราก็ไปนั่งของกลาง
อืม
ก็มีมาล้อม อีกชุดหนึ่งอ่ะ
อ่าอ่า
แต่คนนั้นเขาดีเขาบอกว่า จบไป อ่าเพราะว่าคือว่ามันจบไปแล้วอ่ะเองเข้ามาข้างในแล้ว
อ่า ใช่
อ่าผมเขาก็เลยให้ข้าวกล่องมากล่องหนึ่ง
อ๋อ
เชื่อไหมว่าผมไม่กล้ากินนะ
อ่า
ผมผมคิดดูหนังเยอะอะว่าวัยรุ่นวายาพิษเลยว่า
ก็คืออ่า อ่าเข้าใจเข้าใจ
พักหนึ่งพอช่วงเขาปล่อยคนใหม่อ่ะ
อ่า
จ่านบแบบเป็นคนไปส่ง
อ่า
ปล่อยกล้องเนี่ย ไม่เอากินข้าวกินปลาเนี่ยแล้วเขาจะเดินไปคุยเรื่องนี้ด้วยตัดยอดเพราะขาตัวไม่ต้องฝึก
อ่า อ่า จากนั้นนี่เขาเอ็นเอียงมาทางเราใช่ไหม
เขาต้องเสนออยู่แล้วครับคือ
อ่า
มันเป็นกฎของคุกอยู่แล้ว อ่าว่าตัดไหมใช่ไหมไม่ต้องฝึกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อนึกออกแล้วอ่าใช่ใช่
อ่า แล้วเสร็จแล้วเราก็เดินไปเสร็จ ผมก็เลยเล่าทุกอย่างเหตุการณ์เมื่อคืนนะให้พี่กองเขาฟัง
อ่า
ว่ามันเป็นอย่างนี้นะ
อ่า
เขาก็เหมือนฟังบ้างไม่ฟังบ้างนะแต่นั่งในบ้านนะแล้วก็อยู่ดีมันจะมีถังใช่ไหมครับ
โอ้
เขาเลยบอกว่าเอ้ยนากุ้งเห็นถังป่ะ บอกเห็นพี่เออน่ะเอาขันนั้นไปตักน้ำลงหลังหลังมันตอนตอนก่อนมันไม่ใช่หลังหลังคามันจะตรงที่ผู้โยเขาชอบนั่งกันนะครับมันจะมีถังตักน้ำ
อ่า อ่า
ผมก็ไปตักมาผมนึกเขาจะล้างมือล้างอะไรผมก็เดินถือตัวไปตักน้ำเพราะงั้นพี่ได้พี่เขาเลยบอกว่ามีชะโงกมองอะ
อ่า
ไม่มีใครเอาหรอกหน้าอย่างมึงไม่มีใครก็เอาแน่นอนก็มึงคิดมั้งเฮ้ยเออตาม
เอ่อ เอ่อคนที่มาบังให้เราคือพี่ก้องพี่ก้องนี่เด็กที่ไหนครับ
ของครับ เด็กพระสมุทรเจดีย์ครับ
อ่าจากบ้านเราอยู่พระประแดง
ครับผมแต่ก่อนพี่กองก็อยู่พระประแดงครับอยู่คุณในแหละครับ
อ่า อ่ารู้เรื่อง
แล้วเสร็จแล้วก็อยู่กับแกมา
อ่า
ก็ได้ไปขึ้นไปบนห้องสองทับสิบหก
อืม
ก็ตอนนั้นรวมดาวเลย
อ่าดาวดัง
สองทับสิบหกเนี่ย
ดาวดังมีใครบ้างครับยุคนั้น
มี เอาแบบลืมไม่ลงเลย
อ่า
ตุ้ยท้ายบ้านครับ
ตุ้ยไทยบ้านนะตุ้ยนะ
ตุ้ยยัดไก่อะครับก็ตาตุ้ยนั่นเองครับผม
อ่า อ่าคือป๋าเนกป๋า
แล้วก็พี่เล็ก
อ่า
พี่เล็กหน้าลาย
พี่เล็กหน้าลายด้วยนะ
อ่าพี่เล็กหน้าลายเนี่ยเป็นคนให้เขาเรียกอะไรทัศนคติ
อืม
อันแรกเลย
อ่า
ว่าอยู่คุกเป็นเปล่า
อืม
คำว่าอยู่คุกเป็นเปล่าของเขาผมยังไม่เข้าใจว่าคืออะไรเลยอ่าว่าต้องเดินแรงเหรอแล้วไม่ใช่อันนั้นคือความคิดเด็ก
อ่า อ่าอ่า ครับผม
เขาบอกอยู่คุกอะทำไงก็ได้ทำให้ญาติรู้สึกว่าอยากมาหา
อ่า
เดี๋ยวใช้เงินเยอะ
อ่า
หาเงินได้หาเงินคือเรา เสียตรงนู้นไปแล้วอะต้องทำตรงเนี้ยให้มันมีเงินขึ้นมา
ใช่ใช่ ใช่
อ่าเพื่อที่ว่าญาติเราจะไม่เหนื่อยอ่าเขาจะอยากมาหาเรา
ใช่ อ่า
อ่า เขาก็เขาเป็นคนสอนนะ
อ่า
อ่าพี่เล็กแล้วก็มีพี่ธมแต่เขาไม่ค่อยพูดหรอกคนนั้น
อืม
อ่าส่วนมากจะมีพี่ตุ้ยเล่าอะไรนู่นนี่นั่นให้ฟังอ่ะ
อ่าเป็นน้าตุ้ยน้าตุ้ยน้าตุ้ย
ก็พี่ตุ้ยนอนนี่ไอออฟแล้วก็ไอเอแล้วก็ผมเนี่ยนอน
อ่า อ่า ออฟออฟเกเรกับเอธาดานะครับก็ตอนนั้นเราอยู่บ้านออฟกับเอเหรอตอนนั้น
อ่า ไม่ใช่ครับจะนอนห้องเดียวกันครับ
เอาแต่นอนห้องเดียวกันเฉย
ครับตอนประกันตัว ประกันตัวครั้งแรกของผมที่ว่าประกันไม่ทันแล้วแบบประกันที่เรือนจำเนี่ย
ๆอ่าอ่า
ผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้คนนี้วันหนึ่งมันจะดังให้ขนาดเนี้ยผมรู้จักกันเพราะว่า ไม่มีแท็กซี่คุกคลองด่านโอ้โหน่ากลัวแม่ผมมารอรับแล้วก็ลืมรอแท็กซี่กันผมก็มอง
อ่าใช่ใช่ อืม
แม่เนี่ยผมคงกลับแท็กซี่เลยแหละ
อ่า
เป็นชั่วโมงก่อนรถแท็กซี่มาหาออฟเลยก็เลยกลับมาคู่กันเลย
ใช่ใช่เพราะตอนนั้นมันไม่มีไฟมันมืดนะตอนนั้น
อ่าก็นั่งมาคู่กันก็ไปไปด้วยกัน
อืม
บอกมันบอกมันลงปากน้ำอ่าเพราะบ้านผมพระประแดงแล้วไปเลยไป
อ่า ใช่
แต่ผมอยากจะถามย้อนถามออฟสักคำหนึ่งไงว่า
ว่า
คำถามนั้นไม่น่าถามบนรถได้ก่อนมันจะลงคำถามว่าเฮ้ยเพื่อนแถวบ้านเพื่อนมีงาน <laughs> โอ้โหอะไรวะถามตั้งเยอะ
แล้วสมัยก่อนเป็นแบบวัยรุ่นอยู่นะ
ไอออฟก็ชอบสายช่าง
อ่าอ่า
เออเขาบอกว่าชอบชอบฟังเพลงนู่นนี่นั่นนะครับ
อ๋อใช่ใช่
ก็ก็รู้จักแล้วก็มีพี่กองของผม
อ่า
ก็ หลายคนที่ตัวแบบว่าก็ สุดท้ายก็โดนระเบิดห้อง
อ๋อ
แล้วก็โน้ตเนี่ยครับโน้ตเนี่ยก็
โน้ตโน้ตท้ายบ้านนะโน้ตจระเข้ท้ายบ้านนะ
มนุษย์ปันอ่อน
อ่ามนุษย์ปานอนนะครับ
เป็นคนสอนผมเนี่ยเนี่ยเย็บรองเท้า
อ๋อจอดเย็บเช้าเขายอดฝีมือเหรอแล้วยอดฝีมือ
ความเก่าของพี่กินครับคือการการการที่ว่าโต๊ะหนึ่งเบอร์เจ็ดเนี่ย
อ๋อ อ่า
เราจะมองเป็นเบอร์เจ็ดเราไม่ได้เจียมจาหัวเลยเลยว่า
อ่า ก็คือยอดฝีมือนะเขายอดฝีมือนะ
อ่าก็ฝีมือ แต่ห้าโต๊ะ
อ่า
แต่เราไม่ทันตรงที่ว่าเราก็โต๊ะสิบห้าเบอร์เจ็ดเหมือนกันเนี่ยผมไปโดนเด็กอ่าบ้านหนึ่งอ่ะเบรก
แล้ว เออ
จับจงแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันเพราะว่า
ครับ อ่าโอเคโอเค
มันมีทั้ง ทั้งดีและ
อ่า
ตรงนั้นเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้
ครับผม
มันชอบเบรกเบรกตรงที่ว่าชอบชอบแกล้งลืมเข็มอะคือเราตัดยอดแล้วเราเข็มก็จะอยู่ในกล่อง
อ่า อ่าใช่
อ่าแล้วเขาก็จะติ๊กแต่มันไม่ติ๊กมันประกาศเรียกผมอยู่งั้นอะจนจะเกมมาเลย
อ่า อ่าอ่า
อ่าบรรจงสอนเสนาดำรงศักดิ์ไว้สม
อ่า
ทุกครั้งเลยมันจะประกาศทำไม
คือประกาศเพื่อนซีเรากับชื่อเรา
อ่าจนพี่เกียวต้องจะไปว่าหลายรอบนะตอนนั้นพี่เกียวเขาเป็นเสมียนอยู่มันปากดีใส่อ่ะมันพูดจาไม่ดีอ่ะเราก็ลงมารอ
อ่า อ่า อ่า
ก็พี่เขาก็เลยท้าแทงให้บอกตัวตัวน้องว่าเขาเขาเขาชิงถามเราก่อนไง
อ๋อ อ่า
แบบตาตายอย่างนี้ต้องชิงถามเราก่อนเฮ้ยมึงเอาป่ะเอาครับเออมึงเอาเปล่าพอมันพูดคำว่าไม่เอาเลยคำต่อต่อมาเยอะมากคือ
อ่า
แต่ไม่ดีพี่เดี๋ยวไปไปพูดดีกว่า
อ่า อ่าโอเครู้เรื่อง
อ่าคือจบไป
อืม
อ่าก็คือว่าอย่าพูดอีก ถ้ามึงยังไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าโอเค
ก็ไม่ได้ว่าพี่เขานะแต่ว่าเขาสอนผมเยอะมาก
อ่า
และอย่างหนึ่งอะที่สิ่งที่เขาสอนนะ บางครั้ง เราใช้ช้าไป
อ่าอ่า
อ่าเราใช้ช้าไปยังเขายังสอนผมอยู่ทุกวันนี้เลย
อ่า
อ่าแล้วเขาเป็นคนเดียวที่ว่า ไม่เคยคิดว่าผม โกหก
อืม
แต่เขาชอบคิดว่าเมื่อไหร่มึงจะ พ้นเวรพ้นกรรมอ่ะเพราะเขาเป็นคนที่สนิทกับแม่ผมเหมือนกันนะเดินเดินมาเจอคนเฒ่าคนแก่เล่นหมากรุกเปล่าสุดท้ายผมก็เลยมาเจอไอ้ไอ้หมอน
อ่า อ่า
แต่ไม่ใช่ว่าไอ้หมอนสอนผมนะ
อ่า
วันนั้นไอ้หมอนน่ะ ปะทะกับไอ้แสน
อ่า
ไอ้แสนนี่คือแสนราชสีห์ทุกวันนี้นะไอ้แสนนี่เต็งมาจากวัยหนุ่มเลย
อ๋อ แต่ละสิ่งนี่เด็กที่ไหนครับ
พระแดงครับ
เดี๋ยวว่าแดมกัน
รู้จักกันเลยครับสนิทกันเนี่ยหมึกหยดแรกเลย
โอเค
ที่ใส่ในตัวผมเนี่ย
อ่า
ก็คือชื่อพี่เขา
ชื่อพี่ก้องเลยนะ
อ่าชื่อพี่เขาก็คือว่า ไม่รู้จะทำ
ชื่อจริงเหรอชื่ออะไรที่เราสัก
หน้าที่ทองสุขครับ
ณทีทองสุกนะมีเหตุการณ์อะไรที่เราย้ายไปที่อื่นไหม
ก็ออกมาตัดสินอีกคดีนึงครับคือต่อชีวิตเลย
ตลอดชีวิตเลยนะ
ก็ต้องย้ายแดนคืนนั้นจากแดนสองไปอยู่แดนสามโดยการสั่งของพี่โยลงมาปืนนะครับ
ย้ายแดนนะอ่ะ ให้เราไปอยู่กับใครครับ
อ่าน้าเปียกครับ
นักเปียกนะ
วิเชียนเอ่อวิเชียนเอ็มอ่วมคราวนี้พอเราเดินขึ้นไปบรรยากาศไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่เหมือนแดนสอง
อ่า
คือมีน้ำร้อนวางด้วย แต่ใครจะกล้าเดินข้ามไปแบบปลายตีนใครไปเป็นมันอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ อ่า
มีเปนอนมอง
อ่า
อ่ามองแบบมองกวนๆอ่ะ
อ่าอ่า
ลายไม่ต้องพูดถึงทั้งตัวกันหมดยันหน้า
อ่า
แล้วพอเดินผ่านไปเสร็จเราก็ ไม่กล้าเดินย้อนกลับมาหัวห้องก็ไปยืนเป็นเปิดป่องอยู่หลังห้อง
อ่า อ่า
แล้วก็มีคนแก่ๆลุกขึ้นมาถามว่าเฮ้ยมึงอยู่บ้านใครวะแดนสองอ่ะ
อ่า
เราก็เลยบอกว่า อยู่บ้านพี่โยครับ คำนี้แหละอยู่บ้านพี่โยครับ
อืม
ชัดๆแน่นๆคำนั้นแหละมีรุ่นพี่ผมคนหนึ่งที่มืด
อ่าอ่า
นี่คือรุ่นพี่โรงเรียนพอร้อยนะครับแต่ตอนนั้นเกมยาก็มาร์ค
อ่า อ่า
มาร์คเด็ก
หมาดิเลกก็อยู่ด้วยนะแดนสามนะ
อ่ามันก็หันมาเอ้ามาเหรอ
นะ
มาแล้วตลอดเหมือนกัน
อ่า
ตั้งแต่มามาทำสามปีอ่าหลังจากป๊อปพิสารเนี่ยคนนึงแล้วแหละไปละ
อ่า อ่า ตอนนั้นพอวิสารก็อยู่ด้วยเหรอ
อ่าเคยได้ยินแผนที่ว่าเอาเอาเลือดเขียนมาขอโทษพี่โอ๊ตไปแหละนะเรามองว่าแดนสามมันจริงอย่างที่เขาพูด
ใช่
แต่มันก็มีแต่ตัวจริงๆอยู่
ใช่
อ่าแล้วผมก็ ครั้งหนึ่งก็เคยได้คุยกับ อ่าคนหนึ่งที่มีชื่อเรียนวันนี้คือพี่ก้า
อ่าก้าไหนครับ
ก้าหลักก้าหลักบุญครับผมแล้วอยู่ดีวันหนึ่งผมเดินลงจากตึกมาเขาก็แบบเขาก็เรียกผม
ก้า อืม
เฮ้ยนี่ ผมก็เดินไปก็ไปหาเขาหาเขาดีๆแหละอ่าครับผม
อ่า
ผมมีอะไรบอกพี่นะ
อืม
ฮะแล้วก็คิดในใจว่าผมไม่เคยรู้จักเขา
อ่าอ่า
ครับ เออจูนมันฝากมาเขาว่าจูนมันฝากมาคือว่าแต่ก่อนนะเขา เขาคุยจดหมายโบกอะกับมันมีย้ายไปหนุ่ม แต่จะมาผมไปผมไม่ได้ไปหรอกแต่เขาบอกว่ามึงมือลาดยาวมึงจำไว้ถ้ามันเรียกลาดยาวเมื่อไหร่มึง
อ่า อ่า อ่า
ก็จะเล่าในสิ่งที่ว่าผมเจอ
อ่า
แล้วพอมาวันขึ้นรถเนี่ย อ่าก็สมัยเรียนนะครับก็
อ่า
พอมีชื่อ
อ่า
ก็รู้จักกันกับมาร์กเลยแหละย้ายวันเดียวกัน
มาร์คดิเลกนะ
มาร์คดิเลกครับอ่าพระแดงนะครับแต่ว่าเขาไม่เรียกกันมาร์กนี่ครับเขาเรียกมาร์คโพลี
มาร์คดิเลกพระประแดงนะครับ อ่า อ๋อมาร์คโพลีอ่าเมื่อก่อนพี่มาร์คดิเลกเขาเรียนโพลี
มาร์คโพลีครับอ่า โพลีเขาจะพ่นไปไม่หมดแล้วมาร์คโพลีมาอ่าก็แตงจ๋าก็หนึ่งตองอูคนหนึ่งอ่ะ
อ่า อ่า
ก็คือรู้จักกันวันแรกก็คือว่า ผมนั่งกินเหล้าอยู่บ้านเพื่อนผม
อ่า
แล้วนั่งกินอยู่กับเพื่อนชื่อบิ๊กอ่า
เออ
แล้วอยู่ดีๆก็คือว่ามีรถเนี่ยพุ่งเข้ามาในร้านเลยสามสี่คัน อ่าพุ่งพูดแบบว่าโอ้โหสมัยเรียนตอนนั้นคิดว่าอะไรโดนแล้วอ่าก็กลายเป็นคนชื่อมาร์คเนี่ยเดินมาถามว่ามีลูกมั้ย
ใช่ใช่
คนไหนชื่อกุ้งเมาลูกผมก็
อ๋อ
ก็เคยรู้จักกันแล้วก็ผมเนี่ยก็เลยซ้อนรถมันไปเพื่อจะไปเล่นเกมอีกโรงเรียนหนึ่งก็รู้จักกัน
อ๋อ ก็คือมาขอลูกจากเรา
ครับ
แต่เขาไม่ตัวเหรอมาขอลูกจากเรา
อ่าครับว่าประมาณที่รู้จักแต่ว่าเขาคนดีอ่ะเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่ง มาร์ค ไม่ว่าซื้อใจ คือได้ใจพวกผมแน่นอน
อ่า
มันมี มันเป็นอย่างนี้ครับส่วนมากอะโพลีกับพกทเนี่ย
อ่า
สิทธิ์ครึ่งหนึ่งของโพลีเนี่ย
อืม
ก็เป็นศิษย์เก่ารุ่นสิบเจ็ดหรือรุ่นสิบแปดพกทนั่นเลย
ของปกท อ่า
แล้วคราวนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆที่ว่ารู้จักกันอ่ามาอย่างมี
อ่า
มีอีกคนหนึ่งเนี่ยสนิทกับผมมากเลยนะแต่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อ
อ่า
ลามปามมาในคุกด้วยผมบอกได้เลยว่า
อ๋อเคยไปเจอในคุกด้วย
เปล่าครับคือในคุกก็ยังทำนิสัยตรงนี้อีกอ่า
อ๋อ
คือตรงเนี้ยเรา เราก็เพื่อนๆกัน
อืม
อืม คือตรงนี้มีคนไปฟันทางฝั่งนู้นอ่าแต่ว่าเขาจะมาตามเรื่องเขาก็ไม่ต้องการอะไรเขาอยากจะรู้ว่าใครฟันอ่าตรงนี้นะแต่ในการมาครั้งเนี้ย
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า
มันแตกต่างตรงที่ว่า สนใจไม่สนใจ
อ่า
เพื่อนเนี่ย อ่าจะร้านป้าผมจะอยู่ตรงข้ามไปรษณีย์
อ่าอ่า
โพลีเดินลงมานะถ้าเป็นโรงเรียนอื่นก็วิ่งใส่กันเลย
ใช่
อ่าไม่ยอมให้ใครมาถล่มร้านป้าแน่แต่ก็เห็นเป็นโพลี
อ่าอ่า อ่า
ก็นั่งประกบประกบประกบมีพี่ตั๊กยืนอยู่ตั๊กตั๊กนี่คือว่ามันหัวเรือโพลีนะพี่ตั๊กดำเนี่ย
อ๋อ ของเรียกพอลีฝั่งโน้น
อ่าเขายิงแบบว่า ยิงไกลๆอ่ะแบบว่ายิงคุยก็จริงเหรออ่าแต่ว่ายิงที่เกลียดกันอ่ะแบบไม่ได้ว่า
อ่า
ถามว่าพี่ตั๊กเขากลัวไหมผมไม่กลัวใครหรอก
เขาไม่อยากจะรบกับเรา
ไม่ใช่ว่าก็ให้แบบ มันเพื่อนกันทั้งนั้นเลยจะลบกันเองอ่ะ
อ่าอ่าใช่
แล้วรู้ไหมมาที่ไหน
มาร์คนี่เล็กอยู่ไหน
นู่น นู่นธนาคารออมสินนู่น
อ๋อคือห่างไว้เกือบกิโล
ไม่ถึงครับแต่ว่านู่นแบบไม่สนใจยืนอยู่มันคือว่า
<laughs> อ่า เขารู้ว่าเราเป็นเพื่อนเขา
ก็ไม่ผมไม่ใช่ผมคนเดียวทั้งไอ้มีนนะใครเด็กเด็กด่าซอยคู่ในอ่ะก็เพื่อนรู้จักกับมาหมด
อ๋อ อ่า อ่า
อ่าตั้งแต่นั้นมาผมเลยมองว่า ใครที่บอกมาเกเรไม่ใช่อ่ะก็ไม่ทำมันก่อนหรืออะไรก็ตามอ่ะเออก็เลยรู้จักกันมายันอยากไป
อ่า อ่า
รถคันเดียวกัน
อ่า
ข้าวสามกล่อง มาก็น่าจะจำได้
อ่า
กินกันไปบนรถแล้วก็ให้สัญญาณว่า จะไม่ทิ้งกันอ่ะ
คือเข้าไปข้างในก็เจอกับหมานี่แหละอีก
ไม่ว่า ก่อนมาเมื่อกี้กูขึ้นมาก่อนเลยบอกเออไม่ใช่ครับวันที่ย้ายอ่ะ
วันที่ย้าย
ย้ายหกคน
ย้ายจากคลองด่าน
อ่าใช่ครับ
ไปที่ลาดยาว
ใช่ครับนั่นแหละก็นั่งไปด้วยกันแล้วกินข้าวกันไปบอกว่าเดี๋ยว
อ๋อนั่งนั่งรถคันเดียวกันกับมาร์คเลก
อ่า ก็ก็ตอนนั้นพูดออกมาเอออย่างแกเสื้อไม่ถอยแน่แล้วก็มันคิดในใจนะ
อ่า
ไปยังไง <laughs> เจออะไรกันข้างหน้าก็ไม่รู้อ่าพอไปถึงเรียบร้อย
อ่า
อย่างม้าบ้างไม่มีพี่อยู่ที่แดนหกอยู่แล้วอ่าพี่พี่เป็นเหมือนเขาก็ดังดังคนนึงครับ
อ่าอ่า อ่า
อ่า แต่ผมเนี่ย ไม่รู้จักใครแน่นอน
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่ไม่ไม่รู้จักพวกแบบคนในคุกอะไรนะครับ
ใช่ใช่
แต่พอเราเดินเข้าไปแดนสองลาดยาว
อ่าลาดยาว
อ่า ถ้าผมเอ่ยชื่อไปเนี่ยทุกคนรู้จักแน่อ่า
อืม
เป็นคนเดินแบบว่าเดี๋ยวไปดูบ้านผมนะ
อ่า
โดยที่ผมยังไม่รู้เลยว่า
เขาเป็นเขาเป็นเด็กที่ไหนคนที่เอ่ยชื่อมาอยู่อ่าเด็กฝั่งธนนะโอเค
ฝั่งทนครับ อ่าคือเดินมาด้วยแบบ ออร่ามาแต่ไกลอ่ะอ่าแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะผมคิดในใจว่าผมอยู่ไม่ได้หรอก
อ่า
คือว่า ชื่อพี่อะไรไม่รู้ว่า บลูทูธได้ใส่หูมาเลยนะใส่ทอง
อ่า อ่าอ่า
เดินมาแต่ก็โยนน้ำให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่กำลังค้นผมอยู่
อ่า
อ่ะพี่ไปกิน ผมมอง ผมแม่งไม่อยู่ยากแล้ว <laughs> ด้านยาวเลย
โยนน้ำให้เจ้าหน้าที่นะแล้วใส่ทองด้วย
โยนครับ เอ่อ
โอ้โหไม่ธรรมดานะ
พี่อะไรจำไม่ได้ เขาอยู่กองงานสี่แดนสอง
อ่า
แล้วนะพอพอนั้นมาเสร็จเดี๋ยวเขาก็ผมก็เห็นคนเนี่ยยืนจ้องๆอย่างเงี้ย
อืม
อ่าถอดเสื้อใส่กางเกงยีนมาตัวเดียว
อ่า
แล้วพอกำลังจะเก็บของเขาบอกว่าเดี๋ยวมาอยู่กับบังนะ เราคือบังดุลครับ
อ๋อ เอาบังดุล
บังดุลครับบังดุลเป็นคนเดินมาโดยที่ว่าเรายังไม่รู้เลยว่าผมก็ไม่เคยรู้ว่าตอนนั้นยังไม่รู้จักชื่อเขาเลยว่าเป็นใคร
อ่า
ตัวเกี้ยงตัวไม่ลายแล้วเสร็จแล้วตรงนั้นน่ะมีมารู้อย่างว่ามีมีพี่อ่าพี่บ้านใต้อ่ะเขาเคยอยู่แดนสองที่นี่เขาช่วยโทรมาจากสมุทรปราการเลยนะแล้วผมเพิ่งรู้ว่าสมุทรปราการก็มีเครื่องตอนนั้นแหละ
อ่า อ่า บ้านใต้ อ่าอ่า อ๋อ
แต่คราวนี้ก็มาฝากเสร็จแต่ผมไม่ได้อยู่ คนแรกเลยคือเกรียงไกรแซ่ลีเนี่ย
อ่าเกรียงไกรชาลี
มีคนเดินเดินมา เดินมาตรงที่ว่า เฮ้ยเดี๋ยวไปอยู่กับพี่
เกรียงไกรชาลีนี่คือใครครับ
เป็นอ่าพี่ ผมผมเรียกชื่อเกียงครับบ้านอยู่ตะกบ
ชื่อเล่นชื่อเล่น อ่าพี่เกียงอ่าพี่เกียงตากบนะ
อ่า ตะกบครับ
อ่า
เขาเป็นคนเดินเอาข้าวมื้อแรกมาให้ผมกิน
อ่า
อ่า มี เค เอฟ ซี กล่องหนึ่งเดี๋ยวผมบอกไม่ลืม
อ่า
เคเอฟ
อ่า
ซี กล่องหนึ่งแล้วก็ไก่ต้ม
อ่า
เป็ดครึ่งตัว
อ่า
แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างผมคิดในใจว่า ไม่จะกินไปหมดได้ยังไงวะแบบว่าเออ
<laughs> มาเยอะเลยเหรอ่ะ
มาครับกินก็กินเลยเนาะ เขาพูดมาคำนึงว่าวันที่เขามาก็แบบเนี้ย เพราะว่าพิสูจน์วิสูตรภักดีเนี่ย
อ๋อเป็นเป็นธรรมเนียมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นบ้านสปที่มารับกันพอพี่เกียงย้ายมาเนี่ยเป็นพิสูจน์วิสูตรภักดีเนี่ยคือว่า เก่งกับหากินเก่ง
วิสุทธิ์ภักดีนี่เขาเป็นเด็กที่ไหนครับ
สมุทรปราการครับปากน้ำครับวิสุทธิ์ภักดี
แล้ว วิสุทธิ์ภักดีนะ
อ่าคือแบบ เก่งมากหากินเก่งสุดๆอ่า
ชื่อนี้ยังไม่เคยมีใครเอ่ยชื่อในช่องผมเลยนะ
อ่าไม่เกเรไม่อะไรทั้งสิ้นเลยครับ
อืม
คือว่า พูดไม่กี่คำ
อ่า
แต่เขาพูดทุกคำคือได้เงินคือว่า อาจจะบอกว่าตัวยืนก็ไม่เชิงเพราะว่าถ้าตัวยืนตอนนั้นที่ผมไปอยู่นะถ้าสมุทรปราการในแดนสองนะ
อ่า อ่าใครครับ
พี่เกียง
อ๋อพี่เกียงยืนอยู่
เอาหมด โดยสปมาขออย่างเดียวอย่าดูดยาเขาเป็นคนรวบรวมสมุทรปราการในแดนสอง
อ่า อ๋อ
ก็คือว่า อะไรก็ได้อย่าสูบยา แล้วจ่ายเงิน คือหาพยายามหาให้ทุกคนมีรายได้จะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ว่ารายได้แต่ละคนอะถ้าไม่ทำอ่าอย่างนั้นก็คือว่ามีรายได้อย่างเช่นไอ้บาสเนี่ยย้ายไปโดยที่ผ่านชื่อผมนะพี่ก้องเป็นคนฝากไปว่าให้ไปอยู่กับไอ้นี่
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า อ่ามาอยู่กับเราให้มาอยู่กับเรา
อ่า เดือนนึงมันเกือบหกเจ็ดหมื่น เข็นน้ำแข็งไปส่งตามบ้านคือเราไม่อาทำกินอย่างเดียว
แค่น้ำแข็งอะนะ
อ่าหมู่บ้านพี่เปิดเบิกไปเท่าไหร่ครับห้าอ่าบ้านนี้อีกห้าก็เข็นไปส่งตามบ้านกันนะอ่าเอาห้าก้อนสามพันนะ
อ๋อ อ่าอ่า
อ่าแล้วผมเนี่ย ได้ไปรู้จักไอ้เงินเฟ้อนะคำว่าเงินเฟ้อของลาดยาวตอนนั้นนะ
อ่า
ที่ผมบอกว่าเรื่องที่นอนนะมีคนนึงมาจ้างผมเย็บที่นอน
อ่า
ผ้า ที พี ไอ เหมือนบ้านเราเนี่ยแหละ
อ่าสามผืนหรือเท่าไหร่
อืมสองร้อยกว่าผืน
สองผืนขนาดนี้นะ
กูแม่ง วันหนึ่งแล้วอ่ะกูอย่างเดียวอ่ะแล้วเสร็จแล้วพอพอเราไปทำเสร็จ
อ่า
เราพูดชื่อก็ได้เขาเขาไงเขาไม่อยากพูดไม่เคยลืมอำนวยแซ่โคครับ
อำนวยแท้โคเด็กที่ไหนครับ
อ่ายานาวา
เด็กยานนาวานะ
บุคคลที่แบบว่า พี่คนนี้มีแต่ให้อ่ะ
อ่า
ใครจะมองว่าเขาโง่อะไรก็เรื่องของกู
อืม
ยาคนอื่นเอามาเพื่อทำกำไร
อ่า
แต่เขาเอามาเพื่อแจก
อ่าแจก
แจกอย่างเช่นอ่า
พวกพ้องพี่น้อง
อ่าพี่อ่าชอบเมาไหมอาปัดเลยอ่ะ
อืม
แล้วสั่งเป๊ปซี่เนี่ยเรียกเขาเต็มหมดอ่ะกินเลยเปิดให้ด้วย
อ่า อ่า
ไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นเป็นคนหนึ่งที่รวยอ่ะ
อ่าอ่า
อ่าเจ้าที่ไม่ทันเขาหรอกผมบอกให้ว่าจะมาจู่โจมเหรอเขาจ้าง
อ่า อ่า
ตู้เป๊ปซี่ข้างนอกอ่ะคอยบอกว่าถ้ามีรถแปลกๆให้โทรมาด้วย
อ่า
อ่าเดือนสองหมื่น
อ่า
ตรงกล้าพูดว่าผมอยู่กับเขา
อ่า
อ่าแต่คนรวยใช้เงินไม่เป็น
อืม
เช้าไข่สองใบเย็นไข่สองใบจริงๆผมเป็นคนทอดให้เขา
อ๋อชอบกินไข่เหรอ
เขา ไข่ดาว
อ่า
แล้วผมก็จากกันตรงที่ว่าเขาโดนแผลอุ้มพี่หน่วย
อ๋อคนรถอุ้มย้ายเหรอ
ใช่เขาเผาเรือนจำด้วย
อ๋อ
ก็คือแต่เขาเขาก็คนคนดีอ่ะไม่ใช่ว่าคนดีเพราะให้นะคนดีที่ว่า เขาไม่โทรถามไม่อะไรทั้งสิ้นคืออาจจะปล่อยผ่านปล่อยแต่ถ้าไม่ปล่อยผ่านแล้วคือเหมือนรู้เกเลย
เนี่ยหลายๆหลายๆเคสที่มาเล่าเนี่ยยังไม่มีใครมาเล่าถึงแก่นแท้ของลาดยาวนะนี่พี่เขาเล่าแก่นแท้ลาดยาวเพราะว่า คนที่เอ่ยชื่อมาในช่องผมเนี่ยยังไม่มีคนเอ่ยชื่อนะถูกไหม
ไม่ใช่ครับพวกนี้เขาจะไม่ใช่สมุไร
ใช่อ่า
จะไม่ใช่ผู้แบบอิทธิพลล้นฟ้า
อ่า
แต่ตอนนั้นที่ผมไปอ่ะบังเอิญว่าผมใส่จับหู
อ่า
แล้วผมถือกระป๋องแล้วก็กระติกน้ำบ้านเราไอ้กระติกน้อยอ่ะ
อืม อ่า
คนแรกที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ทำอะไรกับผมวะเนี่ยอ่า
อ่า
คือจับมีครับจับมีทุกวันนี่แหละครับไม่รู้ว่าเขาจะจำไอ้เด็กดำๆคนนั้นได้หรือเปล่า
อ่า
ว่าวันนั้นผมก็เดินไปภาษาเด็กของผมอะเดินจะขึ้นห้องอะอ่าอยู่ดีเขาก็เรียกผมบอกว่าเฮ้ยเมื่อกี้ ผมก็ไม่กล้าขัดขืนเลย
อืม
บอกครับกลัวกลัวเราทำอะไรผิด
อ่า
บอกผมเปิดกระติกเลย พอเปิดกระติกไปเนี่ย
อืม
มันก็จะมีฝรั่งเนี่ยมาม่วงเขาบังคับให้เราหยิบ
อ่า อ่า
หยิบอ่ะหยิบใส่หยิบใส่อ่า
สาเหตุสาเหตุอะไรที่เขาบังคับให้เราหยิบ
เอาไปกิน
เขาหวังดีกับเราเหรอ
ก็บังก็คือเขาให้ที่นู่นให้ครับไม่มีหรอกขอบุหรี่ซองในโยนให้แถว
อ๋อ ขอให้ อยากให้กุ้งพูดนิดนึงว่าที่เราไปอยู่ลาดยาวเนี่ยกับอยู่คลองด่านเนี่ยความแตกต่างของลาดยาวคลองด่านเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหน
ครับ น้ำตา
ล้นฟ้าเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าคนไม่ดีนะการกินกันอยู่ครับ
อ่าอ่า อ่าคือคือการกินกันอยู่มันต่างกันเยอะ
ครับแต่ว่ามันก็กระชากใช้คำว่ากระชากเลยกระชากสันดานสิ่งที่ผมอยากบอกทุกๆคนเลยคือโอกาส
กระชาก อ่า
โอกาสไม่เป็นสิ่งเดียวอะที่เราจะได้มาแล้วเราจะทำกับมันยังไง
อ่าอ่า
ผมอะเป็นคนที่ได้โอกาสโคตรเยอะเลย
อ่าอ่า
จากใครๆหลายๆคน แต่ผมแม่งทิ้งทำแม่งเละ
อืม
เพราะจุดจุดเดียวแค่ว่ามันคิดแค่ว่าไอ้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ได้ไง
อืม อืม
เออคิดกับตัวเองเออแต่ก็ไม่ทำบางครั้งปล่อยทิ้ง
พี่เป็นเด็กพระประแดงใช่ป่ะพี่เป็นเด็กพระประแดงแล้วพี่อยู่แถวไหนของพระประแดงครับ
บางยอครับ
เล่านิดนึงเกี่ยวกับตัวพี่นิดนึงพี่
และสิ่งที่ผมไปเรียนรู้มาที่ได้จาก บุคคลที่ผ่านเข้ามาในสิบสี่ปีผมเนี่ย
อืม
จุดจุดที่คนอื่นมองว่าคนนี้เลวอะแต่ผมว่ามองว่าดีนะ
อ่า
ว่า มันมีจุดสอนเราอ่าหลายอย่างอยู่ที่เราจะใช้ไปไหนอย่างที่ผมบอกผมได้โอกาสแต่ผมทำพลาดเอง
ใช่ อ่า
และอย่าไปเสียใจ
อืม
เพราะเราพลาดไปแล้ว ในเมื่อไม่มีโอกาสให้เราก็ขวายคว้าไป
อืม
อ่า อย่างผมไปเจอพวกอย่างที่พูดว่าดาวดังไงครับอ่าดาวดังแต่ละคนที่ว่าพูดกันขึ้นมาเนี่ย
อ่า อืม
เราก็แค่ได้ยิน
ใช่
ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยอย่างนี้นะ
อ่าครับผม
แต่มันมีเสียงเสียงหนึ่งที่ผมจำไว้เลยว่าเขาเขาพูดถูกมากเลย
อืม
คือวันนั้นน่ะ
เราเราได้เลย
ไม่จะมีอ่าจะมีคนสองคนเนี่ยแทงกันสองคนนี้ยิ่งใหญ่มากในของเปรมมากนะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วมีคนเนี้ยติ๋ม
มันมันเด็กเต็ม
เป็น อ่า คือคนติ๋มอะไม่ติ๋มหรอกแต่คือเฉยๆอ่ะอ่าพี่เข็มผมพูดเลยชื่อชื่อพี่เข็มครับ
อ่า เด็กเด็ก เด็กที่ไหนครับ
พระรามสอง
อ่าเด็กพระรามสองก็คือ
คือเป็นคน
บ้านเราไหม
อ่าเขาก็อยู่กับพวก
ไปฝั่งโน้นแล้วนะ
ว่าไปทางฝั่งฝั่งฝั่งคนนะครับ
อ่า ไปฝั่งทนแล้วนะ
อ่าเขาเป็นคนดูแลข้างบนอ่าแดนห้า
อ่า
เป็นเด็กไขประตูอ่ะ
อืม
เขาแค่เดินมาพูดกับไอ้สองคนที่ว่าแรงๆอ่ะ
อืม
บอกว่าพวกมึงมั่นใจกันแล้วเหรอวะ เออ อย่างแรกไม่มีอนุสาวรีย์นะเว้ยอย่างที่สองพ่อแม่มึงกินอะไร
อืม
แค่นั้น มีใครอยากแทงกันอีกบ้าง
ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบมีสตินะครับผมกับพี่กุ้งก็วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ